การทำสมาธิ ก็ เป็นเรื่องของบุญกุศล การทำบุญให้ทานรักษาศีล เป็นการเสียสละ นั่งควบคุม กายวาจาให้ตั้งมั่น ในเรื่องจิตใจนี้ยังคิดยังฟุ้งซ่าน ยังวุ่นวายอยู่ พระศาสดาก็ให้เราฝึก สมาธิ เพราะสมาธินี้จะเป็นพื้นฐานที่จะ เกิดปัญญา การทำกิจการงานทั้งหลายก็ต้องอาศัยจิต ที่มีความสงบก็จะมีความคิด อ่านที่ ถูกต้องที่ดีงาม เมื่อบางคนนั้นเมื่อฝึกสมาธิแล้ว เขาบอกไปใช้กับ การบริหารจัดการงานได้อย่างดี เกิดความรู้ความเข้าใจ พิจารณาในการงานนั้นได้อย่างปลอดโปร่ง ทำกำไรได้ดีขึ้นด้วย สมาธินี้จึง มีประโยชน์หลายอย่าง ถ้าเป็นพวกฤาษี หรือ ผู้ที่มีกำลังสมาธิอาจจะไปทำน้ำมนต์ก็ได้ ก็เกิด ผลขึ้นมา ไปปลุกเสก นะพระก็จะมีพลัง ของจิต อยู่ในวัตถุมงคลนั้น แต่ถ้าเป็นทางที่จะตรง เพื่อความพ้นทุกข์นะพระพุทธเจ้า สอนให้เราทำสมาธิอยู่ในมรรคมีองค์แปด เพื่อจะได้เรียนรู้ในหลัก ความเป็นจริง ของชีวิต ที่เกิดมา หรือสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นความว่างนั่นเอง พอถึงปัญญาแล้วเนี่ย ที่ลึกซึ้งไปก็คือ เราพิจารณาสรรพสิ่งเป็นความว่าง และความว่างนั้นก็ เป็นพุทธะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ยินคำสอน ที่ลึกซึ้งว่าพุทธะก็มีอยู่ในทุกสรรพสิ่ง เมื่อพุทธะมีอยู่ในทุกสรรพสิ่งก็คือนิพพานนั่นเอง คราวนี้จิตแท้ๆเนี่ยเป็นธาตุ ตามธรรมชาติ นะ เป็นธาตุรู้ตามธรรมชาติ แต่ธาตุรู้นี้เมื่อ มีปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมาก็เกิดตัวตน ไปยึดมั่นถือมั่นขึ้นมา เกิดตัวเราตัวเขาขึ้น แต่ถ้าเรามีสติ รู้เท่าทันในความปรุงแต่งนั้น จิตก็จะกลับไปสู่ธรรมชาติพร้อมกับมีปัญญา รักษาจิต เราก็ต้องฝึกไปอย่างนี้ เสมอๆทำให้สม่ำเสมอ เมื่อมีความหลงเกิดขึ้นเราก็ต้อง สร้างความรู้ขึ้นมา จนทันกัน กับความหลง จิตเราก็จะมี ความสงบ มีปิติมีความสุข เป็นพื้นฐานของสมาธิ ส่วนปัญญานี่เป็นเรื่องของความเข้าใจ เหตุผล เหตุที่ทำให้ทุกข์เกิด เราก็รู้จักเราก็ละเหตุนั้นความทุกข์ก็เกิดไม่ได้ คือตราบใดที่มีอุปทานความทุกข์ก็ต้องมี ตัวอุปทานนี้ก็ไม่ใช่ตัวเราของเราเป็นธรรมชาติ ของธรรม ตัวความรู้ถ้าลึกซึ้งขึ้นไปก็ไม่ใช่เราเป็นเรื่องของธรรมเหมือนกัน แต่เราต้องสร้างให้เกิดขึ้นก่อนเรียกว่ามรรค มีองค์แปด เมื่อเราดำเนินจิตของเราอยู่อย่างนี้ก็จะเห็นว่าหนึ่งเป็นจิต สองเป็นอารมณ์สามผู้รู้ จิตนี้รับรู้อารมณ์ ถ้าเกิดไม่มีผู้รู้มีเป็นจิตเป็นคนหลงอยู่ ก็จะยึดมั่นถือมั่นไป คนแม้จะมีทรัพย์สินเงินทองมากถ้ามีความยึดมั่นถือมั่นก็เป็นทุกข์ เหมือนเดิม มีความห่วงมีความกังวล ก็เป็นทุกข์อีก คนที่ไม่มีก็อยากจะมีขึ้นก็เป็นทุกข์อีก แห่งความทุกข์นี้มันไม่ได้ขึ้นกับ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ขึ้นกับความเห็น ที่ถูกต้องหรือความเห็นที่ผิด ถ้ามีความเห็นที่ผิดอยู่ความทุกข์ก็ยังเกิด ถ้ามีความเห็นถูก เป็นสัมมาทิฏฐิความทุกข์ก็เกิดขึ้นไม่ได้ อันเราจึงจะต้องมาฝึกจิตของเราให้มี ปัญญาและมีผู้รู้ที่จะดูจิตสอนจิต เหมือนถ้าเราเกิดขึ้นมาไม่มีพ่อแม่คอยดูแลเรา ซึ่งเป็นผู้ที่รู้อันตรายทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นกับลูก เราก็คงไม่รอดชีวิต จิตนี้ก็เหมือนกันถ้าไม่มีผู้รู้ที่จะอบรมแล้วมันก็ไม่รู้จัก เป็นเรื่องตัวตนมาทั้งหมดเลย เมื่อเป็นเรื่องตัวตนขึ้นมามีเรามีเขา ในที่สุดแล้วมันเกิดมีความยึดมั่นถือมั่นก็เกิดความวุ่นวาย ทั้งโลกก็เป็น ถ้าเรามาเข้าหลักพระพุทธศาสนา เป็นไปเพื่อความสงบของใจ เราก็ต้องมาฝึกใจ โดยเฉพาะเรื่องของสมาธิก็จะอบรมใจให้นิ่ง ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าที่พระองค์ก็ฝึกสมาธิก่อน ทำใจให้นิ่ง ตามกำลัง ผู้ที่เคยฝึกมาแล้วก็ได้สมาธิชั้นสูง เมื่อท่านมาเจริญวิปัสสนาไม่นานก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ตามประวัติที่เราได้ยิน ท่านพระยสกุลบุตรท่านฝึกสมาธิมามากจน พิจารณากายกายคตา นะท่านเป็น ผู้ที่เสียสละศพที่ไม่มีญาติ ท่านก็ทำฌานภกิจ ทำการเผาทำลาย เกิดนิมิตติดตาเข้าสู่ปฐมฌานได้ หลังจากนั้นท่านคงจะเจริญสมาธิมามากแล้วล่ะ พอมาในชาตินี้เมื่อจิตสงบเข้ามาก็เห็น สภาพแวดล้อม บริวารของท่าน มีแต่ความไม่สวยไม่งามจึงเบื่อหน่าย ต้องเบื่อหน่ายตรงนี้แหละก็เรียกว่านิพพิทาญาณเกิดญาณขึ้น นะเกิดญาณขึ้น แสวงหาความสงบก็ไปพบพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทักว่า เออ ยศะเธอมาแล้วหรือ ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง เธอจงฟัง พระเจ้าก็จะเทศ ไปตามลำดับถึงเรื่องทาน ความเสียสละเรื่องศีล อันที่สองของทานศีลก็คือสักขะสวรรค์คือใจสบาย เมื่อใจสบายเนี่ย ก็ต้องมองให้เห็นว่าเห็นโทษของความสุขนั้นด้วยว่ามันไม่เที่ยง ไม่จีรังยั่งยืน เมื่อเห็นโทษของความสุขที่ไม่จีรังยั่งยืนแล้ว พระเจ้าเทศเรื่องอริยสัจสี่ก็เข้าใจชัดนะ นี่เป็นพระโสดาบัน ว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย คือความยึดมั่นถือมั่นนี้เอง เพราะฉะนั้นอริยสัจสี่จะเกิดขึ้นได้ตรงนั้นแสดงว่า จิตเราก็ต้องเห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร มีความสงบเป็นพื้นฐาน พร้อมที่จะพัฒนาสู่ปัญญา นี่ศรัทธานี่ก็สำคัญนะ ก็จะเล่าเรื่องหลวงปู่ชาเมื่อท่านไป หาหลวงปู่ทองรัตน์ หลวงปู่ทองรัตน์ก็เป็นลูกศิษย์ต้นๆของหลวงปู่มั่นนะ ไปถึงแล้วหลวงปู่ทองรัตน์ก็ทักว่าอ้าวท่านชามาแล้วหรือ ยังไม่เคยเห็นหน้ากัน ยังไม่เคยรู้จักกันแต่ว่ารู้ชื่อ นะหลวงปู่ทองรัตน์ท่านเป็นพระที่มี อภิญญาสูงนะ สมาธิขั้นสูง เป็นอาจารย์ ของอาจารย์ของพวกเราทีนึงละ สอนหลวงปู่ชา แต่ส่วนมากเราก็ยังไม่เคยรู้จักหลวงปู่ทองรัตน์หลวงปู่กินนรี ทั้งสององค์นี้เป็นลูกศิษย์ เอกของหลวงปู่มั่นนะ หลวงปู่ทองรัตน์นี่ หลวงปู่มั่นเทศเรื่องกินน้อยนอนน้อยท่านก็เลยอดอาหารสิบห้าวันนะ นั่นก็ผอมมาก แต่วันอุโบสถท่านก็บอกท่านก็เอาจีวรออกมาให้หลวงปู่มั่นเห็นว่า ครูบาอาจารย์สอนให้ ฉันน้อยเนี่ยมันไม่ได้ฉันมันจะตายแล้ว หลวงปู่มั่นก็บอกเอาให้พอดีพอดี ท่านปฏิบัติเอาจริงเอาจัง ตอนท่านจะสำเร็จนี่ท่านเอา มีขวานเล่มหนึ่งท่านก็ฟันฟันท่อนไม้ พิจารณาไปเรื่อยสำเร็จเป็นพระอรหันต์ตอนนั้น แสดงว่าช่วงนี้สมาธิท่านเต็มแล้ว เต็มแล้ว หรือถ้าพวกเราสมาธิไม่เต็มเราก็พิจารณาได้เหมือนกัน ก็อาจจะเกิดปัญญาขึ้นที่จะ ปล่อยวางได้ นะปล่อยวางได้อารมณ์ที่เป็นทุกข์ก็พิจารณาเหตุผล เออจะยึดมั่นถือมั่นทำไมมันเป็นทุกข์ มันไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นอนิจจังแล้วก็ปล่อยวางได้ เพราะว่าร่างกายนี้เรายังปรารถนาอะไรไม่ได้เลยมันยังเสื่อมสิ้นไป สิ่งข้างนอกเราจะปรารถนาอะไรได้ ถ้าเกิดปัญญาขึ้นมาก็ได้ เราจะ พ้นทุกข์ได้เหมือนกันเรียกว่าปัญญารวมจิตให้เกิดสมาธิ พนักปฏิบัติบางคนน่ะ ให้ไปพุทโธดูลมมันก็จะจืด ทำไม่ได้ชอบคิด มาชอบคิดก็เอาสติดูที่จิต ติดดูที่จิตมันคิดเรื่องอะไร อันดับแรกก็เห็นว่าความคิดไม่ใช่เรา ต่อไปจิตละเอียดขึ้นมาก็ผู้ที่ดูนี้ก็ไม่ใช่เราเหมือนกันนะ เป็นผู้รู้มันก็เกิดดับ ความคิดเกิดขึ้นมาแล้วรับรู้อารมณ์แล้วรู้แล้วก็ดับไปเหมือนกัน ก็ไม่มีเรา ก็จะสบายกว่าถ้ายึดเอาผู้รู้เป็นเราก็เป็นตัวเป็นตนอีก สรุปแล้วสรรพสิ่งก็คือ เป็นอนัตตา เป็นความว่าง ความว่างก็เป็นพุทธะ พุทธะมีอยู่ในทุกสรรพสิ่ง อันนี้เป็นปัญญาขั้น ละเอียด ที่คนจะบรรลุเป็นพระโสดาสกิทาคาพระนาคาพระอรหันต์ก็ได้ แต่ในเบื้องต้นเราพยายามมีสติ มีทานกันให้เป็นพื้นฐาน มีศีลนี่รักษากายวาจาของเราให้ดีแล้วทำสมาธิ จะพุทโธหรือจะพิจารณาก็ทำกันมากๆ ในที่สุดแล้วจิตสงบนิ่งเนี่ยอาจจะรู้เห็นตอนไหนก็ไม่แน่หรอก ตอนฟังธรรมเนี่ยเห็นทุกอย่างสมมุติวิมุตติก็เกิดขึ้นมาแล้วเป็นอัศจรรย์ ให้เราพยายามสร้างสมอบรม บุญบารมีของเรา นะขอให้เจริญตัวกันทั้งทุกท่านเจริญพร